อันนี้จะเป็นเนื้อทุเรียนนะครับ ว่าเป็นเนื้อทุเรียนแท้หรือเปล่านะครับอุ้ยเป็นเนื้อทุเรียนแท้นะฮะแล้วก็กลิ่นแรงมาก แล้วอยากรู้ไหมว่าพวกเราอะเลือกพรรคไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกก็ต้องเป็นพรรคนี้เลยครับ สวัสดีครับก็อยู่กับช่องพักสายมีนะครับเป็นช่องใหม่ที่พวกเราสามคนนะครับทำคลิปกัน แล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันที่พวกเราเนี่ยได้ไปใช้สิทธิ์กันนะครับ ทุกคนได้ไปใช้สิทธิ์กันหรือยังครับ วันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์รีบไปใช้สิทธิ์กันนะครับ แล้วอยากรู้ไหมว่าพวกเราอะเลือกพรรคไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกก็ต้องเป็นพรรคนี้เลยครับ พรรคสายหมีพรรคสายหมีนั่นเอง เพราะพรรคเนี่ยไม่ทำให้เครียดนะครับ หรือว่าเครียดก็ไม่รู้นะครับ แล้วช่วงนี้นะครับมีผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นกระแสอย่างมากนะครับ แล้วก็มีขายทั่วไปหมดเลยนะครับ แต่ราคาแรงมากทุกคน มีตั้งแต่กิโลกรัมละหลักร้อยนะครับ ไปถึงหลักพันบางทีนะครับ หลักหมื่นยังมีเลยนะฮะ แล้วพี่นุคุงอยากไปซื้อกินแต่ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าผลไม้ชนิดนั้นคือผลไม้อะไร ก็คือทุเรียนนั่นเองนะครับ แล้วพี่นุคุงเนี่ยบังเอิญนะครับ ไปเจอทุเรียนที่เซเว่นแล้วราคาถูกมากก็เลยอยากจะเอามารีวิวนะครับ ให้ทุกคนดูว่าทุเรียนที่เซเว่นเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าครับทุกคน วันนี้พี่นุคุงก็เลยจัดมาเลยครับ เป็นข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทินะครับ ที่นุคุงไปได้มานะครับ ราคา หกสิบเก้า บาทเองนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ ในราคา หกสิบเก้า บาทเนี่ยที่เราจะซื้อมากินนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าเฮ้ยแต่มันมีได้ยังไงอะปกติมันต้องมีขายตามตลาดนะครับ หรือว่าเราจะเอาไป วี เอส กับของที่ตลาดมา นี่ครับทุกคน หุยมันรั่ว หุยหกหมดเลย อาจจะเป็นตอนที่เราไปซื้อแล้วขับรถมานะครับ อ่า เปิดดูไม่เป็นไร นี่ฮะทุกคน อ่า หกสิบเก้า บาทนะครับ มาดูว่ามีเนื้อทุเรียนหรือเปล่านะครับ อันนี้มัน อุบิเหตุนิดนึงนะครับ ก็หกนิดหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อทุเรียนกัน อันนี้จะเป็นเนื้อทุเรียนนะครับ ว่าเป็นเนื้อทุเรียนแท้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย เป็นเนื้อทุเรียนแท้นะฮะ แล้วก็กลิ่นแรงมาก กลิ่นเหมือนทุเรียนจริงๆนั่นแหละ นี่นะฮะ เป็นเนื้อทุเรียนจริงๆนะครับ ไม่ใช่เอาแต่น้ำทุเรียนมานะครับ ข้าวเหนียวก็ไม่แข็งนะทุกคน แต่เราต้องเวฟก่อนนะครับ คือตอนซื้อมาพี่นุคุงไม่ได้เวฟมานะครับ เพราะว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมารีวิว แล้วก็เอามาเวฟที่บ้านนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชิมข้าวเหนียวกันก่อนดีกว่านะ ข้าวเหนียวเขานุ่มอยู่นะ อืม รสชาติถือว่าอร่อยเลยนะครับ ไม่หวานจนเกินไป มีกลิ่นกะทิด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมากินกับเนื้อทุเรียนนะครับ นี่ทุกคน อืม อร่อยนะทุกคน คือมันจะมีกลิ่นกะทิด้วย แล้วก็ กลิ่นทุเรียนเนี่ยแรงมากเลย เหมือนทุเรียนที่เราเอาลูกนะครับ มาปอกกินเลย แล้วก็ข้าวเหนียวไม่แข็งนะครับ นุ่มมีความนุ่ม แต่เสียดายน้ำกะทิเราหกไปเยอะหน่อยนะครับ อ่ะ หกไปในถุงนี่แหละ แต่เราไม่เทใส่ อร่อย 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 อืม มันมีความ เขาเรียกอะไร เหมือนละลายในปากอะ เราไม่ต้องเคี้ยวเยอะ คือมันเข้าไปปุ๊บ แค่เราแบบกลืนอะ มันจะแบบเข้าปากไปเลย ไม่ต้องเคี้ยวเลยอะคน ความหวานก็ไม่ได้หวานจนแบบแสบคอนะครับ อืม ถ้าพูดถึงทุเรียนนะทุกคน เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นถึงราชินีผลไม้เลยนะครับ แต่ถ้าเรากินเยอะเนี่ยมันจะมีผลกระทบนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอาจจะร้อนในนะครับ หรือว่ามีแคลอรี่มากเกินไปนะครับ สำหรับคนที่กินหวานไม่ได้หรือว่าเป็นโรคเบาหวานอะไรเงี้ย ก็แนะนำนะครับว่าอย่ากินเยอะนะครับ ถือว่าอร่อยเนี่ย ข้าวเหนียวมันนุ่มด้วย แล้วก็ละลายในปาก อืม แต่ที่พี่นุคงเคยไปซื้อนะประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเองนะ ข้าวเหนียวทุเรียนแบบนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาท ชุดหนึ่ง แต่เนี่ย หกสิบเก้า บาท แล้วก็รู้สึกว่าของเซเว่นจะได้น้อยกว่า ของตลาดจะได้เยอะกว่านะครับ แต่ความอร่อยอ่ะ พี่นุคงคิดว่าของเซเว่นอร่อยนะ แล้วก็สะดวกกว่า เพราะว่าตามตลาดอ่ะหาซื้อยาก มันก็จะมีตามตลาดสดนะครับ หรือว่าตามร้านที่เขาขายโดยเฉพาะ แต่อันนี้คือเราซื้อได้ในเซเว่น ไม่รู้บางสาขาจะมีไหมนะ อืม อร่อย อืม หมดแล้วอ่ะ กำลังอร่อยเลยอ่ะ อร่อยอยู่นะครับ แต่ให้มันน้อยไปหน่อย หกสิบเก้า บาท แต่สำหรับคนอื่นอาจจะแบบกินแค่พอหายอยาก ไม่ได้กินจนอิ่มมากนะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปรีวิวอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ ให้กับช่องพักสายหมีของพวกเรานะครับ เลือกพักสายหมีนะครับ เราจะทำให้ทุกคนสนุกสนานคลายเครียดไปด้วยกันนะครับ โย่ ปิดคลิป